พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ยืนยันว่าภารกิจครั้งนี้ไม่ได้ล้มเหลวนะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ต้องการให้เกิดความสูญเสียเจ้าหน้าที่พยายามเจรจาทุกวิถีทางแล้วแต่ก็ไม่สามารถเจรจาได้กระทั่งแพทย์จิตเวชเจรจาและประเมินแล้วว่าเกินเยียวยาจำเป็นต้องบุกเข้าชาร์จดังกล่าวในส่วนที่พี่ชายผู้ตายซึ่งเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจในพื้นที่จังหวัดพะเยาติดใจสาเหตุการตายว่าเกิดจากการทำร้ายร่างกายหรือไม่ประเด็นนี้สามารถอธิบายทางการแพทย์ได้ว่าเกิดจากการปะทะนะคะแล้วทุกอย่างอยู่ในใบชันสูตรจึงสงสัยว่าพี่ชายก็รู้อยู่แล้วอะค่ะว่าตำรวจเองทำตามขั้นตอนนะคะหลังจากนี้จะรายงานผลให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้รับทราบแล้วก็จะทำให้หน่วยปฏิบัติภารกิจพิเศษครั้งนี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมด้วยนะคะชี้แจงการปฏิบัติแล้วยืนยันว่าตำรวจทำตามยุทธวิธีสามารถชี้แจงได้แม้จะใช้เวลาในการปฏิบัติงานร่วม 28 ชั่วโมงก็ไม่ถือว่าเป็นความล้มเหลวเพราะวางแผนอย่างละเอียดรัดกุมและป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียแล้วก็ยอมรับนะคะว่าสารวัตรกานต์เองในช่วงที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการเขาติดตามไลฟ์สดค่ะเขาติดตาม Facebook ที่มีการถ่ายทอดสดออกไปนะคะดูอยู่ตลอดเพราะหน้าจอมือถือของเขายังมีการค้างไลฟ์เอาไว้ด้วยค่ะ
อันตราย คือคุณแม่เนี่ยเราไม่มีอะไรแต่พี่ชายเขาติดใจนิดหน่อยซึ่งคุณหมอจะตอบได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราคุยกับคุณหมอแล้วว่าที่ญาติสงสัยที่คุณพี่ชายเขาสงสัยเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่เขาสงสัยเนี่ย มันคุณหมอตอบได้ว่ามันเกิดจากการปะทะกันจริงๆไม่ได้เกิดจากการที่เฮ้ยเราไปทำร้ายหรืออะไรไม่มีนะครับเพราะว่า
พี่
ตัวเราพี่ชายไป
ชายเขาสงสัยว่าอะไรครับ
ว่าเหมือนเอ้ยเราไปทำร้ายเขาหรือเปล่าไปทำให้คือไม่ใช่เกิดจากการปะทะแล้วไปทำให้เขาตายไปมันไม่เกี่ยวเลยครับทุกอย่างเนี่ยอยู่ในใบชันสูตรที่เราเห็นทั้งหมดสิ่งที่พี่ชายเขาสงสัยเมื่อกี้คุณหมอบอกแล้วครับ
พี่ชายเขาเป็นตำรวจ
เป็นตำรวจครับ
เขารู้จักยุทธวิธีในการเข้าจับกุมผู้ต้องหา
เป็น ทราบ เขารู้อยู่แล้วว่าพี่ก็ยื้อเขาก็จะยื้อเวลามาตลอดเขารู้อยู่แล้วว่าเราทำตามขั้นตอนไม่ได้หวังที่จะประสงค์ต่อพี่พูดเสมอว่าเขาคือคน
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์บอกนะคะว่าหลังจากนี้จะหารือเรื่องการช่วยเหลือเยียวยาชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบรวมไปถึงครอบครัวของสารวัตรกานต์ด้วยค่ะเพราะมองว่าเจ้าตัวเคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่สร้างคุณงามความดีมาตลอดการรับราชการในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาตินะคะขณะที่ครอบครัวก็คือพี่ชายซึ่งก็เป็นตำรวจระดับผู้กำกับในพื้นที่จังหวัดพะเยาแล้วก็ลูกชายวันนี้เดินทางมารับศพของสารวัตรกานต์แล้วก็แจ้งกับสื่อนะคะบอกว่าขอความเป็นส่วนตัวไม่อนุญาตให้มีการบันทึกภาพการนำศพออกจากห้องนิติเวชโรงพยาบาลภูมิพลรวมไปถึงการจัดงานพิธีศพที่วัดด้วยนะคะโดยให้เหตุผลว่าขอความเป็นส่วนตัวก่อนและยังทำใจไม่ได้สำหรับร่างของสารวัตรกานต์นำไปประกอบพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิธรรมแค่คืนเดียวนะคะที่วัดแห่งหนึ่งย่านนิมิตรใหม่และจะทำการฌาปนกิจในวันพรุ่งนี้เลยค่ะ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติย้ำแล้วก็แสดงความเสียใจไปถึงครอบครัวของสารวัตรกานต์นะครับยืนยันว่าตำรวจได้พยายามปฏิบัติตามยุทธวิธีการเจรจาต่อรองจนถึงที่สุดแต่สารวัตรกานต์ยืนยันนะครับว่าจะไม่ยอมวางอาวุธจึงจำเป็นต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดก่อนหน้านี้สารวัตรกานต์ได้ย้ายมาจากกองบัญชาการศึกษามาอยู่กองบัญชาการตำรวจสันติบาลตามความสมัครใจตั้งแต่ 15 กุมภาพันธ์กระทั่งช่วง 5 วันก่อนเกิดเหตุประมาณวันที่ 9 มีนาคมเริ่มขาดราชการจากนั้นสารวัตรกานต์เริ่มไลน์แปลกๆไปหาเพื่อนร่วมงานทางหัวหน้างานเลยรายงานไปยังผู้บังคับบัญชาระดับสูงก็ปรึกษากับแพทย์ใหญ่ในโรงพยาบาลตำรวจว่าให้ทีมแพทย์เนี่ยไปตรวจสอบแล้วก็ไปรับตัวเข้ารับการรักษาปรากฏว่าเช้าวันที่ 14 มีนาคมแพทย์โรงพยาบาลตำรวจไปถึงแล้วนะครับครั้งแรกสารวัตรกานต์ถือมีดออกมาข่มขู่หมอเลยนะครับแต่ลองพยายามเจรจาอีกครั้งคราวนี้เลยเกิดเหตุการณ์ยิงข่มขู่ออกมาจากในบ้านเลยมีการประสานงานให้ตำรวจเข้ามาระงับเหตุการณ์ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ทั้งหมดครับ
ไม่มีครับก็เป็นไปตามยุทธวิธีนะครับเมื่อสิ่งที่เข้ามาดำเนินการก็ส่วนหนึ่งก็เกิดจากว่าได้รับคำแนะนำจาก คุณหมอเองก็ดีว่าจากการดูจากสภาพต่างๆแล้วเนี่ย อาจจะยากต่อการเจรจานะครับการเจรจาน่าจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่า เราก็ยังพยายามให้ถึงที่สุดนะครับมีการ พยายามมีการหาโอกาสได้เจรจาสุดท้ายแล้วเราก็ได้เจรจากับผู้ก่อเหตุได้จริงๆนะครับในช่วงสายๆของเมื่อวานนี้นะครับซึ่ง หลังเจรจาแล้วผมก็รีบมีโอกาสเข้าไปในพื้นที่ได้ไป เราก็ได้มีโอกาสช่วยเจรจาด้วยนะครับ จนทราบว่า ไม่น่าจะเจรจาได้แล้วนะครับเพราะว่าคนร้ายไม่ขอโทษนะก็คือผู้ก่อเหตุเนี่ย บอกว่าจะไม่วางปืนเด็ดขาดนะครับก็คิดว่าคงยากที่จะคุยก็เลยต้องเข้าไปใช้วิธีในการจับกุมนะครับ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ยืนยันนะครับว่าตำรวจปฏิบัติการจากเบาไปหาหนักมีการปรึกษาแพทย์จิตเวชในการดำเนินการทุกขั้นตอนแม้แต่ตัวผบ.ตร.เองก็ลงไปช่วยเกลี้ยกล่อมนะครับให้สารวัตรกานต์ยอมวางอาวุธแต่สารวัตรกานต์พูดไปถึงพระเจ้าต่างๆนานาสุดท้ายปรึกษาแพทย์แล้วจำเป็นต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดระงับเหตุนะครับส่วนประเด็นที่หลายฝ่ายเป็นห่วงเรื่องสุขภาพจิตของตำรวจผบ.ตร.มองนะครับว่าหลังเกิดเหตุการณ์กราดยิงที่หนองบัวลำพูได้มีคำสั่งให้ทดสอบสุขภาพจิตตามแบบประเมินว่าผู้ทดสอบมีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนปรากฏว่าสารวัตรกานต์เองก็มีสติปัญญาดีอยู่แล้วนะครับซึ่งตอนที่ทดสอบเนี่ยผ่านการประเมินด้วยนะครับ
และสาเหตุของการกระตุ้นอาการทางจิตครั้งนี้น่าจะมาจากเรื่องอะไรฮะปัญหาครอบครัวสภาวะเศรษฐกิจหรือปัญหาหน้าที่การงานครับ
คือน่าจะเป็นเรื่องของความจิตใจด้านของเขาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขา ดูได้เรียนตรงๆนะครับเป็นคนที่ฉลาดนะครับคือว่า เมื่อเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพูเนี่ยเราก็มีนโยบายให้ทางตลก็มีนโยบายให้มีการสอบทางออนไลน์นะครับตำรวจทั่วประเทศในการสอบสุขภาพจิตเขาก็สอบผ่านนะ เขาก็สอบผ่าน หลุดจากกลุ่มเสี่ยงมาได้นะ
หลังจากนี้นะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะวางมาตรการแนวทางป้องกันเพิ่มเติมตามคำสั่ง 1212 ให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาด้านระเบียบวินัยอย่างเข้มงวดจะให้เพิ่มการสอดส่องดูแลพฤติกรรมตำรวจที่มีความเสี่ยงให้แพทย์มาช่วยประเมินสภาพจิตเพื่อนำตัวไปรักษาไม่ให้เหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดซ้ำรอยขึ้นมาอีกครับ
มานะครับก็เลยต้องใช้วิธีตามขั้นตอนตาม
ที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะคุณอนุชาบุรพชัยศรีค่ะก็บอกว่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของตำรวจที่เสียชีวิตนะคะแล้วก็สั่งให้ทางตำรวจเองดำเนินการเรื่องของการเยียวยาทั้งเรื่องของทรัพย์สินสุขภาพจิตของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะคะแล้วก็ห่วงใยถึงการเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ก็เลยสั่งการให้ทุกหน่วยงานโดยเฉพาะทหารตำรวจดูแลสุขภาพกายและใจของเจ้าหน้าที่ผู้ใต้บังคับบัญชาและรายงานตามลำดับชั้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกค่ะ